The journey continues.
ไม่งั้นมันจะเสียเวลา คือถึงแม้ว่า Gyrocopter คันนี้มันจะวิ่งวิ่งตามเราช้าเถอะนะ แต่ว่า ด้วยสาเหตุอะไรบางแต่พอแบบว่ามันพอเรา warp นานเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าศัตรูศัตรูมันไล่ตามเราทันนี่แหละ ต้องคอยค่อยๆ warp warp กราบสวัสดีท่านผู้ชม YouTube ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ วันนี้เราก็กลับมาต่อกันอีกครั้งกับ ซี แอนด์ ซี Metal Omega สามจุดสามจุดหก กับ Storyline Project กันต่อนะครับ มากดแคมเปญกันต่อไป ก็หลังจากที่เราโดนแกงกันในภารกิจที่ สิบหก ของพันธฝ่ายพันธมิตรกันไปนะครับ กับภารกิจที่ สิบหก ของฝั่ง Allied Ghost Hunt ในการไปทำลาย Psychic Amplifier เทียมนะครับ ส่งผลทำให้เรานี่โดนโดนแย่งออกมาจากปราการลอนดอนนะครับ แล้วก็ทำให้ฝั่งของเอฟซิลอนนี่ทำการทำการส่งอิคาร่านี่ไป surprise attack ในภารกิจที่ สิบเจ็ด ในก็อตเซิร์ได้นะครับ ส่งผลทำให้ปราการลอนดอนถูกทำลายไป แต่ในระหว่างเดียวกันนั้นโปรเจกต์พาราดอทก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ทำการทำการ Emergency อ่าปล่อยฉุกเฉินออกมานะครับ แล้วตอนนี้ตัว Paradot Engine ก็หนีไปแล้ว ส่งผลทำให้เกิดเหตุการณ์ภารกิจที่ สิบเจ็ด ของฝั่ง Allied ขึ้นมานะครับ กับภารกิจที่ สิบเจ็ด ของฝั่ง Allied Bottleneck ก็แปลได้สองความหมายก็คือ ถ้าเป็นความหมายทั่วๆไปก็จะแปลประมาณว่าคอขวดนะครับ แต่ถ้าแปลเป็นภาษาวิศวกรคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะแปลอารมณ์ประมาณว่า เป็นการจำกัดการเข้าใช้ถึงข้อมูลในคอมพิวเตอร์ครับหรือแอปพลิเคชัน เราอยู่กันที่หมู่เกาะชิลลี่ เราเล่นเป็น European Airlines โดนโดนกลยุทธ์ล่อล่อให้แยกออกจากกองกำลังของฝั่งฝั่งพันธมิตรยูริได้ทำการอ่ายิงได้ทำการใช้วิธีการโจมตีแบบ surprise attack ในการโจมตีปราการลอนดอน บังคับให้ฝั่งพันธมิตรเนี่ยทำการอพยพผู้คนออกมา เพราะด้วยเหตุนี้ โปรเจกต์พาราดอทได้ทำการกดทำการ launch ทำการเปิดการใช้งานแบบฉุกเฉินนะครับ ได้ทำการพาผู้รอดชีวิตออกมาจากที่นั่น แล้วเปลี่ยนเส้นทางไปรวมรวมกลุ่มกันไปรีไปรวมกลุ่มกันที่ อาหมู่เกาะชิลลี่นะครับ โดยเรามีสาม Objective ด้วยกันได้แก่ทำการเคลียร์พื้นที่หมู่เกาะก่อนที่ก่อนที่ผู้รอดกลุ่มผู้รอดชีวิตของปราการลอนดอนจะมาถึงนะครับ จัดการป้องกัน convoy จนกว่าจะมันมันจะออกไปจากพื้นที่ แล้วก็ทำลายจัดการทำลายกองทัพของพวกไซคอที่ไล่ตามมานะครับ ซึ่งผมบอกตามตรงเลยว่าภารกิจนี้มันค่อนข้างจะยากนิดนึงเพราะในช่วงแรก เพราะว่ามันต้อง micro unit unit ไปไล่ยิงยิงพวกต่างๆ ไปไล่ยิงพวก Gentanium Platform นะครับ ก็ไล่เคลียร์พวก anti aircraft แล้วก็ Gentanium Platform เป็นตัวหลัก ซึ่งถ้าเราเล่นในระดับ Metal เนี่ย มันจะค่อนข้างจะยากมาก เพราะว่ามันต้องมันต้องทำการไมโครแบบว่าดีๆด้วยด้วยนะ ซึ่งเราต้องทำการ micro regen chrono regenerate ในภารกิจนี้ด้วย แต่เพื่อความเป็นแต่เพื่อความท้าทายและความหัวร้อนสำหรับผมนี่ แล้วก็เป็น guideline ให้กับคนที่เล่นตามมาที่หลัง ผมก็ขอทำการเริ่มเล่นที่ระดับ metal นะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากแล้วก็มาทำการเริ่มเกมกันเลย อาจจะมี save นิดหน่อย แล้วก็อาจจะอาจจะไปไล่ตัดต่อ cutscene ใน ในช่วงในช่วงตัดต่อวิดีโอนะครับ มาลุยกันเลย ผู้การผู้การตอบด้วย โอ้ผู้การขอบคุณที่คุณได้ยินกว่าจะติดต่อได้ลำบากอยู่ ขอรายงานสถานการณ์คร่าวๆเลยแล้วกัน ในระหว่างที่คุณไปทำภารกิจที่โมร็อกโก กองทัพของยูริสามารถลอบเข้ามาโจมตีภายในปราการลอนดอนได้ด้วยสาเหตุบางอย่าง ตอนนี้ปราการลอนดอนได้ล่มสลายไปแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ในยานโปรเจกต์พาราดอทที่เราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำการปล่อยฉุกเฉินมันขึ้นมาสำหรับใช้อพยพผู้รอดชีวิตเฮ้ยจุดประสงค์แรกของมันคือการใช้ในการตอบโต้กับพวกโซเวียต แต่ตอนนี้พวกมันก็ล่มสลายจากมือของยูริสไปแล้ว ดังนั้นเราก็คงไม่ต้องไปที่มอสโกให้เสียเวลาแล้ว ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ฐานใหญ่ของยูริสที่แน่ชัดได้ หรือมันกำลังวางแผนอะไรที่เมืองหลวงของรัสเซียอยู่กันแน่ งานหลักของเราในตอนนี้ก็คือต้องพายานพาราดอทไปยังจุดปลอดภัยก่อน ผมเห็นด้วยกับศาสตราจารย์ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปรวมกลุ่มกันที่หมู่เกาะชิลีกองกำลังส่วนมากของพันธมิตรยุโรปได้เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยสำรวจนี้แล้ว ที่เหลือข้างหลัง พวกเขายังคงปกป้องอังกฤษอยู่ด้วยตัวพวกเขาเอง แต่ก็คงป้องกันได้อีกไม่นาน เมื่อแนวป้องกันที่นั่นพังลง พวกเราก็เหลือเป็นกองกำลังสุดท้ายที่ยังเหลือรอด ที่จะหยุดยั้งพวกยูริสได้ ผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ายูริสยังเหลือจรวดไมดัสอยู่อีกหรือเปล่า แต่ก็ไม่ใช่เรื่องดีที่เราจะอยู่เฉยๆ เราต้องไปข้างหน้าต่อคุณรอนขอฝากตรวจสอบเส้นทางหมู่เกาะชิลีด้วย ทราบแล้ว หน่วยอัลฟาและบาโวกำลังทำการใช้เครื่องบินลาดตระเวนแถวหมู่เกาะอยู่ น่าจะได้ข้อมูล หืมอะไรกัน นี่คืออัลฟาวันงานหยาบแล้ว ไอ้พวกกองกำลังยูริสนำ anti-air มาเต็มเกาะเลย ผมกำลังจะตกบาโวทูเราตรวจพบ anti-air ที่มีลักษณะคล้ายกับจัวบินได้กำลังโจมตีกลุ่มบินเราขอย้ำเราเราถูกโจมตีส่งข้อความไปให้ยานพาราดอทด่วนเชี่ยเอ้ยไอ้พวกนี้ตามกันไม่เลิกจริงๆท่านศาสตราจารย์ผมตรวจพบอาวุธต้านอากาศจำนวนมากกำลังดักรอเราอยู่ที่หมู่เกาะชิลี ผมไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันมากันเท่าไหร่ แต่เสี่ยงมากที่จะเอายานพาราดอทเข้าไปที่หมู่เกาะชิลีตอนนี้ เราต้องเปลี่ยนเส้นทาง ไม่ เราต้องทำการเคลียร์เส้นทางให้ยานพาราดอทสามารถข้ามผ่านไปได้ เราไปเส้นทางอื่นไม่ได้แล้ว มันเสี่ยงเกินไปที่จะเป็นเส้นทางตอนนี้ อืม ช่วยไม่ได้แฮะ ถึงจะเสี่ยงที่จะใช้งานตอนนี้ แต่มันจำเป็น ผู้บัญชาการอเมริกัน ผมมีแผนอยู่ ยังไงเหรอศาสตราจารย์ รีบๆบอกมาเถอะ เราไม่มีเวลามากพอจะมานั่งฟังทฤษฎีตอนนี้นะ ผมเกรงว่าส่งกำลังหลักเข้าไปเคลียร์ตอนนี้ น่าจะไม่ทันการ เนื่องจากกองเรือกำลังปะทะกับกองเรือของพวกยูริส และส่วนหนึ่งกำลังคุ้มกันตัวยานอยู่ ผมอนุญาตให้ใช้หน่วยพลวาร์ปโพโนรีเจเนเรียชุดแรกที่เพิ่งฝึกเสร็จ ในการใช้เคลียร์เส้นทางของเรา พลวาร์ปงั้นหรือ หมายความว่าชุดสดวาร์ปสามารถนำมาใช้งานได้แล้วสินะ เยี่ยมเลย ถูกต้องแล้ว นี่คือหน่วยแรกที่ผมเพิ่งฝึกเสร็จพอดี คุณผู้การหน่วยแรกของโคโนลิเจเนเรียรอรับคำสั่งแล้ว ใช้มันในการลอบเข้าไปเคลียร์ไอติงแอร์คุณรอนทำการมอบการสั่งการได้เลยขอบคุณมากท่านศาสตราจารย์ ผู้การผมได้ทำการตรวจสอบการโจมตีลักษณะคล้ายกระจวดแล้ว เจ้าสิ่งนี้ codename เกนฮาน่าแพลตฟอร์มเป็นยานก่อแบกเครื่องบินต้านอากาศที่สามารถปล่อยเครื่องบินมาต้านอากาศจากระยะไกลได้ มันต้องถูกนำออกไป สั่งการให้โคโนลิเจเนเรียจัดการอาวุธต้านอากาศให้ได้มากที่สุดเพื่อเคลียร์เส้นทาง โดยเฉพาะเกนเฮน่าแพลตฟอร์มที่ต้องจัดการมันเป็นพิเศษ อย่าให้มันลอดสายตาไปได้ ไม่งั้นแล้วก็ยานพาราดอทที่ยังไม่สามารถใช้อาวุธป้องกันตัวได้จะถูกยิงฟรีและจะเสี่ยงถูกยิงตกเป็นอย่างมาก ผมสามารถระบุพวกเกนฮาน่าได้ส่วนหนึ่ง แต่ผมเชื่อว่ามันยังมีส่วนหนึ่งที่ซุ่มอยู่ในพื้นที่ที่ผมยังไม่ได้สแกน คุณต้องทำการสำรวจพื้นที่ และตามหาพวกยานเกาะบรรทุกเครื่องบินต้านอากาศที่ซ่อนตัวอยู่ในจุดที่เรามองไม่เห็น และพอยานพาราดอทมาถึงทำการคุ้มกันยานให้ออกจากหมู่เกาะชิลีให้ได้ และจัดการพวกที่ไล่ตามเรามาเพื่อซื้อเวลาหลบหนีให้เรา ผมขอฝากภารกิจนี้ด้วยผู้การคุ้มกันสาวน้อยนั่งเรือนนี้ไปให้ถึงปลายทางกันเถอะ
Establishing battlefield control.
มาภารกิจแรกแล้วตอนนี้ โคโนลิเจนเรียทั้งหมดแปดนาย
Stand by.
ในระหว่างที่คนกำลังยุ่งกับอยู่กับอยู่ที่โมร็อกโกยูริได้ทำการบุกโจมตีลอนดอนด้วยด้วยด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง โปรเจกต์พาราดอนได้ทำการปล่อยฉุกเฉินออกมาแล้วแล้วก็เดินทางมาที่หมู่เกาะของชิลลี ตอนนี้ทีมตอนนี้กำลังโดนไล่ตามโดยพวกกองเรือของไซคอปที่ล้อมเกาะเบียทิกเกาะอังกฤษอยู่ เราสงสัยว่าอาวุธของเราอาวุธหลักของเรายังทำงานไม่ได้ในเวลานี้ เราต้องไปที่ตอนตอนที่ไปที่เกาะ
Battle control online.
โชคดีหน่อยที่ว่า เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
New mission objective received.
โชคดีหน่อยที่ว่าเฟซได้ทำการ train โคโนลิเจเนเรียมาได้เรียบร้อยแล้ว มาก็ใช้ให้คุ้มค่าแล้วกัน มาก่อน มาทำการกด backup ไปก่อนแล้วกันเนาะ มาผมทำการ save backup ไปก่อนแล้วกัน เพราะมันอาจจะค่อนข้างจะยุ่งยากและลำบากหน่อย มาโดยเฉพาะไอ้ตรงนี้ มันจะค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึง เพราะมันมีจานจานบินมา มี Gyrocopter มันไล่ตามเรามาด้วย ซึ่งในระดับ hard นี่มันจะมีพวก Gyrocopter มาไล่มันไล่กวดเรานะครับ ซึ่งแม่งสร้างปัญหาให้ผมมากเลย อันนี้บาดเจ็บหนักถอยมาก่อน เออชิบหายละ ถ้าถ้าได้รับบาดเจ็บหนักนี่ต้องใช้ back back warp ในการช่วยนะครับ เออเดี๋ยว เฮ้ยไซคอปได้มีพวกเจนทันเดียแพลตฟอร์มอยู่แถวๆนี้ด้วย ก็ต้องต้องจัดการมันเป็นตัวหลักๆนะครับไอ้ตัวนี้ ถ้าไม่จัดการเนี่ย มันจะมันจะส่งผลทำให้พวกนี้มันยิงมันยิงได้ได้ทั่ว map นะครับตัวนี้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายละ โอ้ยเจ็บหนักเจ็บหนัก
Target.
โอเคผมขอ save ไว้ก่อนแล้วกันไอ้ตรงเกาะถัดไปนี่มันมีเทโรโดน และผมไม่อยากจะมันเสียเวลา และผมไม่อยากเสียเวลาเยอะด้วย
Unit promoted.
ไอ้พวกเต็งแอร์ตัวนี้มันน่าจะมันน่าจะไม่ไม่ไม่ยิงถึงพาวดอทเอนจินหรอก ฉะนั้นก็เออเดี๋ยวไอ้รอรอจานบินตัวคันนี้ไปก่อน คือแบบว่า Chrono Regenerate มันคุมยากหน่อยนิดนึง ผมเลยแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจที่จะที่จะจัดการมันสักเลย โอเค นี่รอรอรอ Gyrocopter ไปก่อน โอเค ตัวหนึ่งไปล่อเจนทันเดแพลตฟอร์มตรงนี้ แต่มันเฮ้ยทำไหมทำไหมเอ้ย เกือบไปละ เอ้ย คือมันเสียวไอ้ตรงเทโรโดนเนี่ยแหละแม่ง แม่งบางบางทีแบบว่าวิ่งผ่านแล้วมันแล้วมันวิ่งมามันไล่งาผมเนี่ยแหละ Gyrocopter มันจะไล่ตามตรงนี้ละ คือสาเหตุสาเหตุที่ผมแบ่งเป็นสองทีมนี่เพราะว่าจะให้กลุ่มจะให้คอยให้ทีมหนึ่งนี่คอยล่อล่อ Gyrocopter เอาไว้นะครับ แล้วให้ทีมหนึ่งนี่คอยจัดการตรงนี้ Gyrocopter มันมาแล้ว มาวิ่งวิ่งมาวิ่งมา โอเคตัวหนึ่งเลยล่อเทโรดอนมา ยิงมันสิวะไอ้เหี้ย แม่งปล่อยมันงาบฟรี โอ้ย โอเค แต่เสียแค่นิดเดียวไม่เป็นไร แต่อย่าพยายามเสียเยอะ ไม่งั้นไม่งั้นงานจะไม่งั้นไม่งั้นงานเราจะล่าช้าลง Gyrocopter มา โอเค Gyrocopter มาหน้าไล่ตามตามไปกลุ่มนี้มา
Twenty minutes remaining.
เออเดี๋ยว โอเคยี่สิบวินาที โอ้แต่รำคาญ Gyrocopter ฮะ เดี๋ยวรีบจัดการให้เรียบร้อยก่อน มาวิ่งมา ระหว่างนี้ก็มา ทีมสองไปทางนี้ ค่อยๆว้าไปนะ อันนี้ผมแนะนำว่าให้ให้ค่อยๆค่อยๆว้าไปดีกว่า เพราะว่ามันจะมันจะได้ไม่เสี่ยง จะได้ไม่เป็นการเสี่ยงเยอะไป จุ๊บเออเยอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวไรเดอร์ มาว้ามา โอเคไอตัวนั้นมันไปไล่ทีมหนึ่งแล้ว มาพวกนี้ก็ค่อยๆค่อยๆลดไป โอ้ยเดี๋ยวโอเคแยกแยกกันเนี่ย แยกแยกกันจัดการ มาเอาตัวตัวหนึ่งคอยเปิด map ไปก่อนแล้วกัน โอเคเจอแล้ว ซึ่งนอกจากเจนทันเดียที่มันเปิดเผยในแพททีเนี่ยเราต้องทำความทำการไล่เช็คไอ้พวกที่มันที่มันซ่อนในหมอกด้วยนะครับ อ่ะ อืมโอเค Gyrocopter มาถอยมาถอยมาก่อน โอเคถอยมาก่อน
Select target.
โอ้ยเกือบไปแล้ว มามันไม่เคยมีอยู่จริง ลบแม่ง โอเค Gyrocopter มันจะไล่ตามไปตรงนี้แล้ว ปล่อยให้มันมาถึงถึงระยะไกลๆก่อน มาเจนคันหนึ่งจัดการให้เรียบร้อย โอ้ยโดนยิงโดนยิง อืมอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ให้ เอ้ยอเดบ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 
Unit promoted.
เอ้ยเดี๋ยวจะ micro fuck up วะ ชิบหายละอืม อืม
Unit promoted.
มาจัดการพวกเจนทเนียให้เรียบร้อย ไอเนี่ยอันตรายต้องจัดการเป็นตัวเป็นตัวแรกก่อนก่อนไอเชี่ยมันไม่ไม่ไม่ warp ตามไปวะ โอเคเดี๋ยว backup ให้เรียบร้อยก่อน โอเคทางนี้น่าจะหมดแล้วไอ้นี่ warp ไปตรงนี้เลย แล้วกลุ่มหนึ่งคอยล่อไอ้ Gyrocopter นี้ไปด้วย ล่อ Gyrocopter ไปหน่อย อืมแต่รู้สึกว่ามันยังน่าจะยังไม่หมดมั้งเดี๋ยวผมต้องคอยเช็คเช็ครอบๆก่อน เดี๋ยวเราวันนี้ให้กลุ่มหนึ่งนี่คอยล่อ Gyrocopter ตัวนี้ไปก่อน พยายามอย่าอย่า warp ไปไกลมากเกินไปไม่งั้นมันจะเสียเวลา คือถึงแม้ว่า Gyrocopter คันนี้มันจะวิ่งวิ่งตามเราช้าเถอะนะแต่ว่า ด้วยสาเหตุอะไรบางแต่พอแบบว่ามันพอเรา warp นานเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าศัตรูศัตรูมันไล่ตามเราทันนี่แหละต้องคอยค่อยๆ warp warp หลบหลบย้อนมันไป อืมเหมือนจะว่าไปผมจำได้ว่าแถวนี้มันน่ายังเหลืออยู่ โอเคเราต้องแยกมาต้องค่อยๆแยกกันไป เฮ้ยเล็งตัวนี้ด้วย
Unit promoted.
อืม มันน่าจะมาทางนี้ มาว้ามา โอ้ยเดี๋ยว โอเคมีคนมีคนบาดเจ็บ ทีมหน่อย มันไฟคอปเตอร์มันจะตามไปทีมต่อไปปะ โอเคเจอแล้ว โอ้ย Gyrocopter เหี้ย โอ้ยแม่งไอ้โดน ชิบหาย แม่งโดนไล่ตาม
Unit promoted.
มาต้องรอ Gyrocopter มาก่อน อีกประมาณสิบนาที ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ว มาเราต้องรีบเลยเดี๋ยวเราต้องจัดการพวกพวกแกนเล็งให้เรียบร้อยก่อน ไม่ใช่เวลานั้นมาขวางขวางทางเราอ๋อเดี๋ยว มาวับแล้วมา ดูดให้เรียบร้อย มาไอ้คันนี้ไอ้ตรงนี้ก็ด้วย มาถอยมา Yes Commander
Ten minutes remaining.
อีกสี่นาที อ๋อจะทันไหมเนี่ยอันนี้ผมผมเริ่มหล่นๆแล้ว
Select target.
เพราะมันไหลทางด้วยนี่แหละ เออมันยิงตัวบาดเจ็บด้วยนะไอ้พวกนี้ฉลาดจัด โอเคมันมันไล่ตามเรามาแล้ว
Unit promoted.
ต้องถอยก่อน อืม มาต้องต้องคอยไมโครหลบมันให้ดีนี่แหละ เอ้ยเดี๋ยวยิงเชนิวด้วย
Unit promoted.
เฮ้ยมาตรงนี้นะไอ้ตรงนั้นน่าจะหมดละ มา โอเคมันไปล่อทีมหนึ่งแล้ว เออเดี๋ยวทันป่ะเนี่ย ชิบหายละวาร์ปไกลไป อ๋อชิบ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  ชิบหายละ โอ้ยแม่งเกือบตาย มาอันนี้คอยล่อมันไว้ก่อน ปึ๊บ โอ้ยแม่งเอ้ย โอเคตอนนี้บาดเจ็บหนักเดี๋ยวมาสมทบกันตรงนี้หน่อย เดี๋ยวจะได้คิวคิวได้เต็มๆหน่อย มาคิวกัน คิวคิวคิว มากลุ่มหนึ่งคอยล่อมันไว้ โอเคกลุ่มหนึ่งคอยล่อที่นี่ไว้ก่อน ปึ๊บ ชึบ หมดยังวะเฮ้ยยังเหลืออีกเหรอ มาดูกันมันอยู่ตรงไหนวะ ชิบหายแล้วยังเหลืออีกเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วโดนยิงโอ้ยโดนยิงฟรี แสดงว่ามันน่าจะยังยังเหลืออยู่เดี๋ยวผมหาก่อน เอ่อ ตรงนี้เปล่าวะ ชิบหายแล้วยังเหลือยังเหลืออีกเหรอ
Unit lost.
อ๋อแม่งเอ้ยโดนยิง แสดงว่ายังเหลืออยู่โอเคแล้วนั่นโอเคเหมือนผมเห็นแบบๆแล้วมีโดนไรเดอร์ตรงนั้น ชิบหายแล้วเหลือห้านาที เอ่อ แม่งเอ้ยมันคือแบบว่ามันผมไม่มันไม่มีตัวเปิดแผนที่ด้วยเนี่ยสิมองยากอยู่เนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี อ้อ fuck แล้วผมต้องคอยมานั่งหลบไอ้ตัว Gyrocopter ด้วยลำบากอยู่
Four minutes remaining.
แม่งอยู่ไหนวะ โอเคมาเจอโอเคเจอแล้วแม่งอยู่ตรงนี้ไอ้เชี่ยแม่งมองไม่คือบางทีผมก็คอยคอยระวังระแวงไอ้พวก Gyrocopter อยู่เนี่ย จนลืมลืมเช็คไอ้พวกตรงที่มันอยู่มุมๆตรงนี้เลย โอ้ยเกือบไปแล้วแม่งซ่อนเนียนจัด โอเค generate platform ตอนนี้หายไปหมดเรียบร้อยมายืนยันละคราวนี้ก็ปลอดภัยได้สักส่วนหนึ่งละ ระหว่างนี้ผมก็
Remaining.
มีมี ship ใหญ่อยู่แถวๆนี้แนะนำว่าพยายามจัดการอ่า พยายามจัดการโจมตีมันหรือแบบว่า รอจนกว่า task force จะมาถึงดีกว่า โอเคผมผมก็เห็นด้วยกับอีวาแล้วกันระหว่างนี้ผมก็จัดการเตรียมเตรียมเคลียร์พื้นที่แถวๆนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าไอ้ตัวเพราะว่าไอ้ตรงนี้นี่พอ Paradox Engine มันผ่านมาตรงนี้เนี่ยไอ้ bot มันจะทำการเปิดโหมด Active Hunt Hunt Mode นะครับมาไล่โจมตีเรา ซึ่งมันจะส่ง unit มาโจมตีมามาไล่สอย Paradox Engine ตรงนี้ ซึ่งผมแนะนำว่าเอาเอา Chrono Regenerator มามาประจำการไว้แถวๆนี้จะช่วยช่วยงานกองทัพเรือได้ดีมาก เหมือน Gyrocopter มันยังตามไล่ล่าเราอยู่เว้ย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แม่งเอ้ยเอ้าไปไปไม่ครบเลยดิ มาเดี๋ยวจะว่าไปผมเห็นไอ้ตัวป้อม missile อยู่จัดการสอยมันก่อน เดี๋ยวไม่งั้นแบบว่า Paradox Engine โผล่มาตรงนี้แล้วมันจะโดนโดนไอ้ป้อม missile สอยนะครับ มาขอทำการ save ไว้ก่อนแล้วกัน เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่ง replay ใหม่ ตอนนี้เราเตรียมตัวที่จะทำการปล่อยปล่อยตัวมาแถวๆนี้แล้วแต่ว่าพอเวลานี้เราต้องเตรียมตัวเตรียมตัวในการใช้พลังดิบก่อน ถ้ามันถ้ามันโดนสอยร่วงแล้วก็เราจะชิบหายกันหมด มาพาผู้รอดชีวิตประกันเราตอนตารางมาถึงมาถึงที่นี่แล้ว พวกไซคอปที่แบบรออยู่อยู่ข้างนอกต้องจับเตรียมตัวโจมตีเราแล้วดูหมายว่า Gyrocopter ตอนนี้แบบว่า น้ำมันหมดเรียบร้อยแล้ว
Incoming transmission.
นี่คือกลุ่มฝูงบินแฮร์ริเออร์ศูนย์สี่เราจะทำการเสียสละลาดตระเวนข้างหน้าเปลี่ยน ขอให้พระเจ้านำทางพวกท่านปลอดภัย ลุยเพื่อพันธมิตรเป็นที่ดี มาพลเฮเลียตอนนี้ก็แบบว่าเสี่ยงชีวิตไปไปโดนสอยร่วงนะครับ มา Carrier ไป หน่วย scout แฮหน่วย scout Harrier ตอนนี้แบบว่าเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อทำการเปิด scout พื้นที่ให้นะครับ มา มาเปิด scout พื้นที่แต่ตำแหน่งให้เรียบร้อย มาประจำตำแหน่งไว้โคโนรีเจเนเรีย
Unit lost. Unit lost.
มา พื้นที่ตรงนี้ถูกเปิดเผยเรียบร้อย อ่า นักบินหลายคนของเฮเลียนเสียชีวิตเพื่อเพื่อนำข้อมูลนี้มาให้
Incoming transmission.
ก็ดูเหมือนเป็นเป็น reference ของ Star Wars เลยนะเนี่ยผู้บัญชาการใจภัยรายงานตัว กองเรือและทัพทางอากาศของผมตามมาแล้ว จะทำการตีจอดจานด้านข้างและจะตามเข้าไปสนับสนุนที่หลังท่านนำไปก่อนเลยพวกอ่า destroyer คอยคอยเคลียร์พวกด้านๆให้เรียบร้อยด้วย เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน เราไม่สามารถปล่อยให้ Paradox Engine Engine Paradox Engine อยู่ที่นี่ได้ เราต้องแบบว่าพยายามทำการ reactive weapon ตอนนี้ ในระหว่างที่ ในระหว่างที่เคลื่อนที่ อย่าให้พวกไซคอปมันทำการโจมตีตัวตัวอากาศได้ อ่าส่วน Aegis Carrier นี่ก็คอยคอยไล่ตามไอตัว ตัว Paradox Engine ไว้ คอยตามประกบไว้ เพราะมันมันจะมีพวกตัวอากาศมาไล่มาไล่สอยด้วยต้องคอยระวัง ระหว่างนี้เพื่อนเราก็จัดการไปไล่จัดการทำลายพวกนาวา shipyard ของฝ่ายตรงข้ามอยู่ มา อันนี้บาดเจ็บหนักคิวคิวคิว ไอ้กินมาเนี่ย Carrier ตามมา มาตรงนี้คิวเรียบร้อยแล้วมาตามมาตามมา
Aegis reporting.
มาไอ้พวกนี้ไปไล่ดูดไอ้พวกพวกนั้นที่เรียบร้อยก่อน ไปไปดูดพวกตัวติงแอร์ให้เรียบร้อยก่อนคลิปพื้นที่ มาไอ้ไอ้ครับเคเดอร์ move attack ไป เฮ้ยมันโดนสะกดจิตมางั้นเหรอ มาพวกนี้มันจะมาจำตำแหน่งตรงนี้ มันจะเริ่มบุกมาทางถ้าพอ Paradox Engine มาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ย พวกศัตรูมันจะทำการแห่มาไล่ไล่พัง Paradox Engine แล้วฉะนั้นเราต้องติดตัวป้องกันที่ดี พูดได้ตามตรงเลยว่าภารกิจนี้นี่แบบว่าผมค่อนข้างจะหัวเสียนิดนึงเพราะว่าผมไมโครช่วงแรกพลาดไปเนี่ยแหละเลยรีเลยรีไปหลายรอบอยู่ อันนี้แบบว่าผมผมพอไปแบบว่าไปฝึกซ้อมมาแล้ว เลยพอจำทางได้หน่อยตอนนี้ศัตรูหลายๆตัวพยายามจะบุกเข้ามาโจมตีตรงนี้แล้ว มาเตรียมตัวรับมือรับมือให้เรียบร้อย มาอันนี้ก็ทำการเปิดนี่เปิดนี่เลยเปิดการบน อ๋อชิบหายละ ตรงนี้โดน มาเรายืนดูเรายืนที่สูงสักหน่อยแล้วกันเอาโคโนรีเจนเรายืนที่สูงไว้ เอเกต มานี่มานี่ มา เห็นตัวท้าประกาศตรงนั้นไหม ใส่แม่งเลย ฟัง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 เห็นบัวปวดตรงนั้นไหมใส่แม่งเลย โอ้ยบูปวดแม่งไรแม่งรัวใส่เรา มาใส่มันใส่มัน โอ้ยเสียหายหนักมาก แล้วตอนนี้ศัตรูรอบๆตอนนี้แบบว่าโดนจัดการเรียบร้อยแล้วถ้าเพื่อนเรามาช่วยเสริมดูเหมือนทางจะสะดวกแล้วอดทนไว้พวกการอเมริกันอัศวินม้าขาวมาแล้ว อืมมึงมาจะมึงควรจะมากันตั้งแต่แรกนะ กูจะได้ไม่ต้องมานั่งลำบากกันขนาดนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เคเลียร์เคเลอร์จัดการตรงนี้ มีตัวกำลังใส่ใส่ใส่เราอยู่ มาโดนมันให้หมด โดนมันให้หมด เห็นไอ้เชี่ยนี่ไหมใส่มันด้วย มาเคเลอร์จัดการที่เรียบร้อย แมว แดนนอนโดนสอยลงไปเรียบร้อย เดี๋ยวตรงนี้มันมีตัว ตัวไล่โจมตีเราอยู่มา Objective Complete Paradox Engine ตอนตอนนี้ปลอดภัยแล้วได้เวลาทำการซาวารุโด <coughs> มาที่เหลือตอนนี้ก็จัดการพวกที่ไล่ตาม Paradox Engine มาให้เรียบร้อย มา จับดูดแม่งก่อน เดี๋ยวตรงไหนมั่ง อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใต้ฝุ่นตรงนี้หนึ่งคัน เห็นเหลือตรงไหนวะมันโอ้โหตรงนี้ยังเหลือเพียบเลยดีวะ
Unit promoted.
มาที่เหลือก็ปล่อยให้เพื่อนเราจัดการไปนะครับ เราไม่มีอะไรเราไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงแล้ว โอ้เพื่อนตอนนี้เหลือแค่แบบว่าให้เพื่อนเราจบเกมเล่นนะครับ ยังเหลือตรงไหนวะโอ้โหแม่งไอ้เชี่ยยังไอ้เชี่ยนี่เหลืออยู่อยู่รอดอีกวะเนี่ย <coughs> มา Objective Complete เดี๋ยวเราจะส่งกำลังเสริมส่งกำลังมาไล่ตามเราต่อ
Mission accomplished.
แต่ตอนนี้เราก็ทำการ save เวลาได้มากพอแล้วหวังว่านี่จะเพียงพอที่จะทำให้แบบว่า Paradox Engine แบบว่ามีพลังมากพอในการโจมตีโต้กลับกับมัน เฮ้อมาจบภารกิจเรียบร้อย Battlefield Report ตอนนี้พวกเราสามารถทำการออกมาจากสถานการณ์ที่อันตรายได้แล้วด้วย Paradox ด้วย Paradox Engine ที่แบบว่าตอนนี้ได้ได้เปิดการทำงานแล้วก็ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ แต่ว่ามันก็ยังคงไม่นานมากอย่างอย่างไรก็ตามมันก็คงยังไม่ยังไม่นานมากเท่าไหร่ด้วยการที่แบบว่าพลังแบตเตอรี่นั้นยังยังชาร์จยังชาร์จไม่เต็มที่ เพราะว่าถูกปล่อยถูกปล่อยแบบฉุกเฉินในในภารกิจที่ สิบเจ็ด ของ Epsilon นะครับ ซึ่งเราต้องทำการวางแผนในการชาร์จแบตของไอ้ตัวนี้ก่อนรายการว่าจะทำยังไงกับมันดี ศัตรูที่เราจัดการไปได้ สองร้อยสี่สิบหก คน Build time สิบเก้า นาที ผมใช้เวลาไปประมาณ สิบแปด นาที สามสิบหก วินะครับ ก็เร็วกว่าประมาณครึ่งครึ่งวิ เร็วเร็วกว่าประมาณอ่าสามสิบ วินาทีนะครับ ก็เร็วกว่าหน่อยนิดนึง แต่ก็ถือว่าพอ แต่ผมก็ถือว่าพอจะพอใจกับไอ้ตรงนี้นะ อืม มาตอนนี้ก็ Paradox Engine นี่ก็หนีรอดหนีรอดปลอดภัยมาจากน้ำมือของพวกไซคอปเรียบร้อยแล้ว แต่ปัญหาอย่างแต่ปัญหาต่อไปก็คือ เนื่องจากว่ามันเกิดการแบบว่าเรา ทำการทำการปล่อยแบบฉุกเฉินนะครับทำให้พลังงานของไอ้พวกแบตเตอรี่ของไอ้ตัวไอ้ตัว Paradox Engine เนี่ยมันยังไม่เต็มมันยังไม่ชาร์จชาร์จไม่เต็มที่นะครับ และตอนนี้นี่มันก็ตัวตัว Paradox Engine เนี่ยก็ ค่อนข้างจะเริ่มที่แบบว่าพลังงานเริ่มเหลือน้อยแล้ว ต้องทำการเอาลงไปชาร์จนะครับ เซอร์จะว่าไงกันเซอร์จะว่าเซอร์จะเป็นยังไงกันต่อไปก็ก็โปรดติดตามชมชมกันใหม่ใน part หน้านะครับ ในภารกิจหน้า สำหรับวันนี้ก็ผมฟันเกมเมอร์ขอทำการพักไว้เพียงขอพัก part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้มาไว้ค่อยมาต่อกันใหม่ใน part หน้า ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ กราบงามๆ